เราจะไปกางเต็นท์กันสนุกสนุกเลย อันนี้มันไม่ไกลจากบ้านเรามากเราก็เลยมากัน
กางเต็นท์ท้าฝนทดสอบเต็นท์หลังคาค่ะ
เย่ ทางเป็นป่าแล้วแป๊วแป๊วกินอย่างมีความ
น้ำเป็นน้ำ ฟ้าเป็นฟ้า
ตอนนี้ เรานั่ง
รอแดดหุบ
รอแดดหุบพร้อมกับจิบ น้ำ
โซดามะนาว
โซดามะนาว <laughs> เราทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้แป๊บๆเปลี่ยนใจจากหมอฟันกลายไปเป็นพรานล่าปลาแทน เป็นเนื้อหมัก
ไอ้นี่แบบ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่เท่าโคมไฟเลยค่ะ
น่ารักดี อันนี้มันเหมือนกับพริกยักษ์
Bell pepper
พริกยักษ์เลย อันนี้คือเราสองคน นะ แป๊บแป๊บใส่รสดีด้วยเหรอ
ต้องใส่รสดีเพราะว่าจะได้รสดีไงคะ
แดดสีแดงแล้วตอนนี้เรากำลังย่าง เราเริ่มย่างไก่ย่างแล้วแป๊บดูซิว่าไฟมันแรงไปหรือเปล่า
มองไม่เห็นไฟเลย
ไฟมันข้างล่างเบาๆ หอม
ยังไม่สุกเลยค่ะ
ยังไม่ต้องสุกเดี๋ยวค่อยๆสุกช้า
หมายถึงว่ายังไม่สุกเลยค่ะ
ๆใช่ตอนนี้กลิ่นหอม ตอนนี้บรรยากาศดีแดดเป็นสีทองเลยดูสิ ตรงนี้สวยดี
นี่เราใช้หมดไปกระป๋องนึงแล้วเหรอคะ
กระป๋องเก่าค่ะ ตอนนี้เรากลางคืนแล้วหลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็มานั่งชมวิวชมฟ้า วันนี้
ลม
ฝนน่าจะตก เพราะว่าดาวเริ่มหายไปหมดแล้ว เมื่อกี้นี้ดาวเต็มฟ้าตอนนี้ ขึ้นมาอยู่ในเต็นท์แล้ว ขึ้นมาอยู่ในเต็นท์แล้ว กินกาแฟมื้อเช้ากาแฟหอมๆบรรยากาศดีๆ เอา เก็บข้าวของหมดแล้วแต่เราไม่ได้ถ่ายเอาไว้เลยคราวนี้ลืม
ไม่ต้องถ่ายหรอกเก็บของ
bye bye ดาวอังคาร เย้